ญ่า
วายุหักกูตอนนอน
<laughs> เป็นหยัง
แล้วกูนอนจับแต่หน้ากู ต้องหักกูตอนนอนไงกูนอนบ่หลับจับแต่หน้านอนหลับแล้วก็มาจับมาลูบหน้า ก็เลยสินอนบ่หลับนะ
เพราะว่าตอนนอนบ่ปากบ่จ่มดีมันว่า
โอ้ สิได้ปากได้จมย้อนมาลูบหน้ากันนี่ล่ะคนกำลังสินอนด้วย
มักตอนใดสุดมักตอนนอนพะนะ
มักกันตอนนอน
เออ
เออ
โอ้ย
ตอนนอนหนูก็ปากดี แสดงว่าแสดงว่าตอนหนูก็นอนหนูปากดี
<laughs> เว้าหลายจ่มดู
เงียบไปปาก
ญ่า
วายุหักกูตอนนอน
<laughs> เป็นหยัง
แล้วกูนอนจับแต่หน้ากู ต้องหักกูตอนนอนไงกูนอนบ่หลับจับแต่หน้านอนหลับแล้วก็มาจับมาลูบหน้า ก็เลยสินอนบ่หลับนะ
เพราะว่าตอนนอนบ่ปากบ่จ่มดีมันว่า
โอ้ สิได้ปากได้จมย้อนมาลูบหน้ากันนี่ล่ะคนกำลังสินอนด้วย
มักตอนใดสุดมักตอนนอนพะนะ
มักกันตอนนอน
เออ
เออ
โอ้ย
ตอนนอนหนูก็ปากดี แสดงว่าแสดงว่าตอนหนูก็นอนหนูปากดี
<laughs> เว้าหลายจ่มดู
เงียบไปปาก